สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงในด้านการจัดการความปลอดภัยในโลกดิจิทัลนะคะ หรือ Digital Security ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำความเข้าใจทำความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในโลกดิจิทัลกันนะคะ ก็คือเป็นการเข้าใจความรู้พื้นฐานโดยทั่วไปของความปลอดภัยบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ โดยจะมีอันตรายที่มาจากผู้ไม่พึงประสงค์นะคะ ในโลกอินเทอร์เน็ต เครือข่ายสังคมออนไลน์ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยเนาะ เพื่อหลีกเลี่ยง เสี่ยงภัยคุกคามและรับมือกับภัยอันตรายในโลกดิจิทัลค่ะ ซึ่งระบบความปลอดภัยในการทำธุรกรรมดิจิทัลเนี่ยเป็นทักษะหนึ่งที่ควรตระหนักและรู้วิธีป้องกันและหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะในโลกธุรกิจดิจิทัลเนี่ยแฝงไปด้วยภัยอันตรายต่างๆมากมายเลยค่ะ ที่อาจจะทำให้องค์กรหรือธุรกิจได้รับความเสียหายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกแฮ็กบัญชี การถูกโจรกรรมข้อมูลสำคัญต่างๆ การถูกขโมยรหัสผ่าน หรือการถูกละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา การถูกโจรกรรมทรัพย์สิน หรือการติดไวรัสและการโจมตีเฟิร์มแวร์นะคะ ซึ่งล้วนแต่เป็นภัยร้ายต่อองค์กรนะคะ หรือธุรกิจแทบทั้งสิ้นนะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นข่าวที่เราจะพบเห็นในปัจจุบันนะคะ ว่าจะเป็นข่าวโดนแฮ็กบัญชี ถูกดูดบัญชี ถูกดูดเงินไปในบัญชีหมดเลย ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็แพร่ระบาดมากนะคะในปัจจุบัน ทำให้มีผู้เสียหายนะคะเยอะมาก ต่อมานะคะ ก็จะเป็นผลกระทบที่มีต่อเด็กและเยาวชนค่ะ ในข้อที่1เลยก็คือผลกระทบ ด้านสังคม เด็กและเยาวชนที่เล่นอินเทอร์เน็ตจน ขาดการควบคุมตนเองนะคะ มักพบว่า จะมีการเปลี่ยนแปลง ในด้านความสัมพันธ์ภายในสมาชิกครอบครัวค่ะ เกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็เกิดความขัดแย้งในครอบครัวอาจจะทำให้ทะเลาะกันได้ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ2 ผลกระทบทางด้านร่างกายค่ะ เด็กและเยาวชนที่เล่นคอมเป็นเวลานานเนี่ย อาจจะมีอาการทางกายที่ไม่ทราบสาเหตุ เช่น การปวดศีรษะ ปวดหลัง ปวดข้อ เจ็บหน้าอก อ่อนเพลีย เป็นต้นเหตุอาการเหล่านี้นะคะ จะหายไปได้หลังจากการหยุดการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งในด้านนี้เนี่ยก็เคยมีข่าว เด็กเล่นเกมนานๆจนหัวใจวายเฉียบพลันตายคาโต๊ะคอมเลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นข้อที่3 ก็จะได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจและอารมณ์ค่ะ เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดมักเป็นผู้เล่นอินเทอร์เน็ตประเภทที่มีความรุนแรงอย่างหมกมุ่นนะคะ และกระทำผิด ความผิดในลักษณะ การใช้อินเทอร์เน็ตเกมที่มีความรุนแรงทำให้เด็กและวัยรุ่นเนี่ยมีความคิดอารมณ์และพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง โดยเฉพาะในวัยเรียนและวัยรุ่นนะคะ ในด้านนี้เนี่ย ก็เคยมีข่าวมาว่า เด็ก เล่นเกม GTA แล้วนำไปเลียนแบบในชีวิตจริง ฆ่าแท็กซี่ค่ะ นี่ก็เป็นผลจากการเลียนแบบในเกม GTA นะคะ เพราะว่า GTA เนี่ยเป็นเกมความรุนแรงค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคลิปเด็ก
โอ้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ
ติดเกมแล้วหัวร้อนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ค่ะ
ไม่ต้องไปฟังมันเสียดายเสียของเรานะลูกนะ
ชมคลิปได้เลยค่ะ
อย่าให้กูเจอมันในชีวิตจริง
ไม่เห็นไหม
สอด
ทำอย่างนี้แล้วมันทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำอย่างนี้สิมันไม่ดีของเราเสีย
เดี๋ยวกูจะเอามีดไล่ฆ่าพวกมึงเดี๋ยวมึงตายอาม่า
เคียว ทำไมเนี่ย เคียวทำอะไรเขา
อะไรเนี่ย พวกมึงขอร้องได้ไหมคนอื่นเขาจะนอนกันเนี่ยฮะ โถ่เอ้ย
แล้วมันพังไหม
ไปเคียวทำอย่างนั้นเคียวทำอย่าทำเคียวมาขอร้องนะ
แล้วหูฟังกูพังเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยว
เหี้ยหูฟังกูพังเลยเพราะมึงแล้วมึงปัง
โอ้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ ไม่ต้องไปมันเสียดายเสียของเรานะลูกนะ
ค่ะนี่ก็จะเป็น
อย่าให้กูเจอมันในชีวิตจริง
พฤติกรรมทางด้านอารมณ์นะคะที่มีผลจากการเล่นเกมเป็นเวลานานค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
สอด
ต่อมานะคะก็จะเป็นวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของเด็กและเยาวชนค่ะ ในข้อ1เลย ให้ความสำคัญในเนื้อหาของอินเทอร์เน็ตว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรและมีส่วนร่วมในการเลือกใช้อินเทอร์เน็ตด้วย ข้อ2นะคะให้คำแนะนำปลูกฝังบอกให้รู้ผลดีและผลเสียในด้านต่างๆของการเล่นอินเทอร์เน็ตมากจนเกินไปนะคะเช่นขาดประสบการณ์ขาดทักษะไม่ได้ทำกิจกรรมในด้านอื่นๆ 3 กำหนดและควบคุมเวลาเล่นคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตของลูกให้ชัดเจนและควบคุมไม่ให้เด็กใช้เวลากับคอมหรืออินเทอร์เน็ตมากเกินไปค่ะ 4. ส่งเสริมให้ลูกใช้ประโยชน์จากคอมพิวเตอร์ในแง่การศึกษาให้มากขึ้น เช่น คัดเลือกโปรแกรมเกมที่เหมาะสม กับอายุ กับวัยของ เด็กและเยาวชนนะคะ เช่น โปรแกรมการสอนวิชาต่างๆ เกมการศึกษา หรือการสอนภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะแล้วก็จะมาสรุปกันนะคะในการใช้อินเทอร์เน็ตของเด็กและเยาวชนไทยเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อเด็กและเยาวชนไทยมากขึ้นทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาพฤติกรรมทั้งการเลียนแบบหรือปัญหาการติดการใช้อินเทอร์เน็ตซึ่งการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคือการร่วมมือกันแก้ปัญหาอย่างจริงจังโดยหากสามารถแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องตรงจุดแล้วนอกจากจะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้อินเทอร์เน็ต ของเด็กและเยาวชนลงได้แล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับครอบครัวและชุมชน ทั้งในสังคมอีกด้วยนะคะ อีกทั้งยังสามารถนำประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาใช้ได้ทั้งเรื่องการพัฒนาทักษะหรือการสื่อสารที่ดีได้ด้วยค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ